สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมนายเรหรือว่าโทโมคาชิอีกแล้วนะผมก็ วันนี้คุณอยู่กับเกมที่น่าจะห่างหายกับเกมนี้ไปนานนะครับแต่ว่าเราก็ได้กลับมาสักทีนะครับผมก็เราจะมาเปิดกันในตู้ของเอ่อตัวไทระโนะคาเกคิโอนะครับผมซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครใหม่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมของ Fate Grand Order นะครับ แล้วก็ เป็นห้าดาวด้วยนะครับเป็นตัว limited ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังเป็นตัวที่มีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเอ่อ ushiwakamaru นะครับผมคุณภรรยาของผม <laughs> ที่เกลือนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เธอได้รับการปรับแอนิเมชันแล้วก็มีตัวใหม่มาด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นถึงภรรยาเราก็ต้องเปิดให้ได้นะครับผมแล้ววันนี้ครับเรามาพร้อมกับเพชร สองร้อยแปดสิบเอ็ด เม็ดนะครับผมซึ่งเป็นการเปิดได้ถึงเก้า multi นะครับแล้วก็ยังมีตั๋วอีกยี่สิบห้าใบนะครับผมก็คือวันนี้นะครับผมจะทุ่มให้ได้เจ้าตัวของไทราโนะคาเกคิโอนะครับผมหรือว่า ushiwakamaru นั่นเองครับผมผมขอเรียกว่า ushiwakamaru นะครับเพื่อที่มันจะ ง่ายต่อการเรียกนะครับผมถ้าเรียกว่าไทราโนะคาเกคิโอเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่คุ้นชินปากเลยก็หลายๆคนก็อาจจะงงด้วยว่าเออกูพูดอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเธอเป็นตัว Avenger ห้าดาวแล้วก็เป็นตัว limit นะครับซึ่งวันนี้เราจะเปิดกันนะครับผมในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับผมซึ่งตู้เนี่ยมันจะหมดในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาเปิดกันเลยนะครับผมโอเค let's go อ่าผมว่าเราน่าจะได้นะครับผมเพราะว่า ในการเปิดรอบนี้นะผมตู้นี้นะผมทุ่มกับเพชร เอ่อเยอะมากนะผมในรอบนี้นะครับ แล้วต้องบอกก่อนนะครับผมว่าไอ้ที่เพชรผมมันเยอะได้นะเพราะว่าผมตอนตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะ Fate Grand Order นี่มันแจกเพชรมาให้นะฮะแต่ว่าผมเนี่ยก็ดองไว้เพื่อที่จะ มาเปิดตู้ดีๆซึ่ง ก็นี่นะครับเป็นตู้ที่ผมจะมาเปิดกันนั่นเอง โอเคเราได้เซอร์เวอร์หนึ่งตัวเป็นสามดาวนะผมแล้วก็เอ่อ อะไรนะ ซี อี อ่า ซี อี หนึ่งใบมาเซอร์เวอร์ตัวที่สองครับ เป็น อันเชอร์นะ แล้วเป็นคูคูลินนะครับผม โอเคนะครับ ตัวที่สามเกลือ ตัวที่สี่ครับเป็น ซี อี ครับผม สุดยอดฮะ <laughs> แหมเปิดมาขนาดนี้ มันติดเดียวน่าจะยังไม่ได้มันต้องทุ่มหมดเลยวะเอาละตัวที่ห้านะครับ สีทองไหมไม่ทองครับแลนเชอร์ด้วยไม่อาร์เชอร์นะครับ กิวเด็กครับผม เออจะบอกว่าวันนี้จริงๆอ่ะ ที่ผมเพิ่งมาเปิดวันนี้ครับจริงๆเออเอาพูดใหม่นะครับจริงๆเนี่ยตู้มันมานานแล้วนะผมแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งมีโอกาสเปิดในวันนี้แล้วก็ เปิดในวันนี้เนี่ยมันยังดี <laughs> มันมันดีตรงที่ว่า <laughs> เอ่อตู้มัน pick up ดัน pick up ushiwakamaru ร่างสามดาวมาด้วยนะครับผมเป็นคาร์ไรเดอร์อ่ะมัน pick up มาเฉยเลยผมก็งงเลยนะครับผม โอเคเราได้ ซี อี มาสองใบแล้วครับ ซี สองใบเอ้ย loading โหลดงี้ตัวใหม่หรือเปล่าส่วนมันซะด้วยครับสีทองไหมไม่ทองนะเบอร์เซอร์เกอร์เปี้ยงไหมไม่เปี้ยงด้วยนะครับ ได้เป็นตัวอะไรวะ <laughs> อ้ายจะได้ไหมนะครับ คิดหนักคิดหนักแน่นแล้วมันยัง หมดหรือยัง หมดหรือยังเลย ซี อี ครับ ซี อี ยาวๆครับจังหวะนี้ ซี อี มันอยู่ในหัวใจเรา กลับมาอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่าเราก็ได้ ซี อี เช่นเดิมโอเคครับ ได้เซอร์แวนด้วยนะครับไม่สีทองนะครับไรเดอร์ใช่แน่นอนอ้าวไม่ใช่ว่า ushiwakamaru นะครับที่ไหนครับไม่ใช่นะครับผม หมดยังครับสำหรับ multi แรก หมดแล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้สีดาวเลยโอเคไปกันต่อนะครับทุกคน จิตมุ่งจุดมุ่งหมายเรายิ่งใหญ่เราจะไม่ยอมแพ้กับ สิ่งง่ายๆแบบนี้ครับ <laughs> เอาละ multi ที่สองครับเริ่มประเดิมด้วยเซอร์แวนนะครับผม สีทองไหมครับคลัสเตอร์คลัสเตอร์ โอเคเกลือแดงครับทุกคน ยาฮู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  ตัวสองครับ ซี อี เอ็ม ยาครับ ผมเริ่มผมเริ่มจะไม่พอใจแล้ว โอเค ตัวที่สามเซอร์แวนครับไม่สีทองซะด้วย เกลือนะครับเกลือ ตัวที่สี่ครับ ได้ ซี อี ห้าดาวนะครับ ดีเปล่าวะ น่าจะไม่นะครับ ตัวที่ห้านะครับ ได้เป็น ซี อี สามดาวนะครับได้บ่อยด้วยนะครับหลายๆคนเลยไม่ใช่ครับผม อ่ะมาใบต่อไปนะเป็นเซอร์แวนด้วยไม่สีทอง ushiwakamaru แน่นอนไม่ใช่นะผมเฮ้ยวันนี้มันติด ushiwakamaru แต่ไม่ไม่ได้สักทีนะครับยังไม่ได้ไม่ได้แต่ผมว่าหลังๆเราจะได้นะครับ <laughs> มาเซอร์แวนตัวต่อไปนะครับ เซเบอร์ไม่เปรี้ยงไม่ทอง โอเคนะครับผู้ชาย ยาร์ไนกะ เอาครับตัวต่อไปครับ ซี อี นะครับ วัดนะครับ ซี อี วัดนะครับ เราจะได้จริงๆแล้วทุกคน <laughs> ไม่สนใจละ เอามาต่อไปก็เป็นวงวงในตำนานหมดยังยังไม่หมดนะครับ ไม่หมดไม่ว่าแต่เซอร์แวนนะฮะใบนี้ ได้เลยหรือเปล่าสีทองไหมเซเบอร์ครับเป็นตัวฮะเอาแล้วเชื่อ <laughs> ผมดูผิดว่ะขอโทษครับ <laughs> ผมดูผิด สีทองวงรุ้งไม่มี เปรี้ยงไม่เคยเซเบอร์นะครับตัวอะไร เออผู้ชายยาราเนก้ายาราเนก้าเดสแน่ หมดยังหมดแล้วนะครับผม สอง multi ผ่านไปยังไม่มีวี่แววของเอ่อ ushiwakamaru ห้าดาว limited สักเลยสักตัวนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้สี่ดาวซะด้วยโอ้โห ดวงมันจะอัปตีจังไรขนาดนี้เลยแล้วนี่ครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันในรอบที่สามนะครับผมประเดิมไปได้เป็น ซี อี หนึ่งพันนะครับผม ใบที่สองครับประเดิมเป็น ซี อี อีกรอบนะครับผม ซี อี สามดาวสุดเกลือ ใบที่สามครับ ปาล์ม เป็น ซี อี ลินนะครับผมซึ่งผมว่าน่าจะยังไม่ได้นะครับเพิ่งได้ใช่ไหมโอเคสุดยอดเยี่ยมลินขาดีมากครับ <laughs> นะครับประเด็นใบที่สี่เป็น ซี อี อีกแล้วนะครับผมแหม multi นี้น่าจะ ซี อี ใช่หรือไม่ใบใหม่หรือเปล่าไม่ใบใหม่นะครับ ขอสวัสดี ซี อี อีกแล้วครับโอ้โหเกมนี้ สุดยอดจริง และนี่ก็เป็น ซี อี นะครับผม เกมนี้มัน ชอบให้ ซี อี นะครับเซอร์บันนี่เฮ้ยค้างค้างแบบนี้ มีหวังหรือเปล่า อาจจะมีก็ได้นะครับค้าง เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้า <laughs> ทุกคนครับ <laughs> ผมได้แล้วครับ <laughs> เราได้ตัวของ ushiwakamaru ห้าดาวนะครับคลาสอเวนเจอร์มาแล้ว หรือว่าตัวของไทระโนะคาเกคิโยมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในสามมิติ เฮ้ย ออกเฉยเลยทุกคน <laughs> ผมงงเฉยเลย เอ้า ออกเฉยเลยครับ <laughs> ผมไม่อยากจะพูดละ ถือว่าดีครับ ถือว่าดี ออก ออก สามมิติออก เยี่ยมครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ มา คุณ คุณจะเอาอะไรออกไหมผม ผม ตอนนี้ผมเฉยๆละ ผมได้ตัวที่ผมต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมา เดี๋ยวจบแล้วนะครับ เรามาดูตัวของ ushiwakamaru ห้าดาวกันดีกว่าว่าเธอจะพูดอะไรนะครับ ตอนออกมานะครับ
平景清、推算。さあ、景清に告げよ。応札すべき源氏がどこにあるか。
พูดแค่นี้ครับ น้อยดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็นะครับสามมิติ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวของทาราโนะคาเกะคิโยะนะครับผมเรียบร้อยได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นพอเราได้ปั๊บเนี่ยเราก็จะไม่ฝืนเปิดต่อนะครับผมก็คือ คลิปนี้ครับจบกันแค่นี้นะครับผมก็ สามมิติได้เธอมาที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ถือว่าคุ้มนะครับตัวเธอนี่ เป็นตัว limited แล้วก็เป็นตัวที่น่ารักอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่เก่งด้วยนะครับผมก็มี base มาจากตัวของ ushiwakamaru ร่างสามดาวไรเดอร์นะครับผมซึ่งตัวของสามดาวเนี่ยก็น่ารักอยู่แล้วนะครับผมพอเป็นห้าดาวปั๊บเนี่ยก็เสริมบารมีความแข็งแกร่งความน่ารักอะไรอีกก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า ใจของผมเนี่ยมีแค่เธอคนเดียวนะครับ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดตู้ของไทระโนะคาเกะคิโยนะครับผมจริงๆผมว่าตู้นี้เนี่ยผมคิดไว้ว่าตอนแรกเนี่ยน่าจะผ่านเพชรไปเยอะพอสมควรแต่พอเปิดจริงๆครับกับผ่านเพชรน้อยกว่าตู้อื่นๆที่ผมเคยเปิดเลยนะครับผม ก็เพราะว่ามันเคยมีแผลครั้งก่อนนะครับผมสองครั้งเลยก็คือครั้งแรกเนี่ยก็มาจากตู้ของโจนดีอาร์คอัลเตอร์นะครับผมที่ผมเคยผ่านเพชรกับตู้นั้นไปเยอะมากแต่สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับผมกับตู้ของกวินห้าปีนะครับตัวนั้นผ่านไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าได้นะครับผม ส่วนเจ้าของ ushiwakamaru นะครับผมจริงๆผมจะเรียกชื่อเธอแบบชื่อตัวของเซอร์แวนก็ได้แต่ว่าผมขอเรียก ushiwakamaru แล้วกันนะครับผมมันจะเรียกง่ายปากเนาะ ก็แค่สามอัลติก็ออกแล้วถือว่าเป็นตัวที่ผมรักนางและนางก็น่าจะรักผมด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับผมเปิดสามติก็ได้เลยนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับเรามาสเตอร์ บ๊ายบาย